ฮอร์โมนสารน้ำตาลในเลือดนะคะจะมีสองตัวคืออินซูลินกับกลูคากอนวิธีการควบคุมของมันก็คือออกฤทธิ์ต่อสามคนค่ะคือกล้ามเนื้อเซลล์ไขมันแล้วก็ตับแต่ถ้าขาดอินซูลินมันก็จะอาจจะเสียชีวิตได้จากภาวะ ketoacidosis หรือ hyperglycemia คือฮอร์โมนสารน้ำตาลในเลือดอันนี้ยิ่งง่ายเลยค่ะฮอร์โมนสารน้ำตาลในเลือดนะคะจะมีสองตัวคืออินซูลินกับกลูคากอน จะไม่ง่ายค่ะอินซูลิน จะเป็นตัวอินสู่เซลล์น้อง เหมือนแคลซิโตนิน คือดึงน้ำตาลกลับเข้าเซลล์ อินซูลินคืออินสู่เซลล์ ตรงข้ามกับกลูคากอน กลูคากอนมาจากคำว่าอะไรฮะกลูโคส เพิ่ม ตัวนี้จะปล่อยกลูโคสให้สูง ออกมาในเลือด ถามว่าใครสำคัญกว่ากันระหว่างกลูคากอนกับอินซูลิน คนหนึ่งเพิ่มกลูโคสคนหนึ่งลดกลูโคสในเลือด ใครสำคัญกัน คำตอบคือ อินซูลินค่ะเพราะอินซูลินนะคะน้อง มันไม่มีคนทดแทนได้แต่กลูคากอน มีคนทดแทนได้ growth hormone กลูโคคอร์ติคอยด์คอร์ติซอล ไทรอยด์ แคจิโคลามีนคืออีพิเนฟรีนกับนออีนะ แคจิโคลามีนคือนออีเนี่ยค่ะ กับอีพิเนฟรีนเนี่ย นะสองตัวเนี้ย สี่ตัวเนี้ยค่ะนะคะนะสี่กลุ่มเนี้ยสามารถเลียนแบบกลูคากอนได้ เพราะฉะนั้น นะคะคนที่เด่นและมีอิทธิพลมากกว่าคืออินซูลิน เป็นคนที่เด่นมาก นะอินซูลินเป็นคนที่เด่นมาก นะเด่นกว่าอินซูลินเนี่ยน้องจำไว้เลยนะถ้าขาดเท่ากับอาจจะตายได้ จาก hypergly นะถ้าขาดอาจจะตายได้จาก hyperglycemia และ ดี เค เอ จาก ketoacidosis นะต้องระวังนะคะอินซูลินเนี่ยถ้าขาดเนี่ยน้องอาจจะตายได้จาก hyperglycemia คือน้ำตาลเลือดเกินกับ ketoacidosis ง่ายๆนะคะที่อย่างนี้ อินซูลิน ดึงน้ำตาลเข้าสู่เซลล์กดน้ำตาลในเลือด กลูคากอนปล่อยน้ำตาลในเลือดสูง โอเคไหม ตัวที่อันตรายแล้วนอกจากตายได้คือขาดอินซูลินเพราะเมื่อขาดอินซูลินปุ๊บน้ำตาลเลือดก็จะสูงถูกไหม พอน้ำตาลเลือดสูงเกิดอะไรขึ้นคะ มันจะดึง ดึงน้ำจากเซลล์อื่นอะ ออกถูกปะ คิดง่ายเลือดน้ำตาลเยอะ ดึงน้ำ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  สมอง shrink เข้าใจความหมายไหม นะคะและที่สำคัญถ้าขาดอินซูลิน น้ำตาลไม่เข้าสู่เซลล์ เซลล์ใช้พลังงานจากไหน อ่ะน้ำตาลเข้าเซลล์ไม่ได้ใช้พลังงานจากไหน เซลล์ใช้พลังงานจากไขมัน และไขมันถ้าน้องเผาผลาญผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นละ ketone body และ ketone body มีฤทธิ์เป็นอะไรคะ เป็นกรด
Yeah.
Dead ได้ ชัวร์ dead เร็วด้วย คนไข้มาภายในคืนเดียวถ้าน้องไม่ treat นะคะ ตายรุ่งขึ้นแน่นอน รุ่งขึ้นจองกุฏิได้เลย นะคะเมื่อไหร่คนไข้ได้อินซูลินน้อยค่ะ อินซูลินไม่พอนะ นะอินซูลินขาด น้ำตาลเลือดจะสูง ดึงน้ำออกจากร่างกายให้ร่างกายเสียน้ำ dehydration คือเสียน้ำถูกดูดน้ำออกขับเป็นปัสสาวะหมด และร่างกายใช้ไขมันในการเผาผลาญเกิดเป็น ketone body เกิดเป็นกรด เสียชีวิตได้ เรียกว่า ketoacidosis นะครับที่สำคัญมาก คล้ายๆกับอะไร parathormone ถูกไหมกล้ามเนื้อชักเกร็งเสียชีวิตจำได้ปะ นะคล้ายๆกับอะไรคะ กลุ่มขาด aldosterone ถูกไหมแอดดิสัน เคเกิน พวกนี้ตายได้ โอเคไหมคะนะ อินซูลินนะคะ จะสร้างจาก beta cell ซึ่งต่างกับกลูคากอนที่สร้างมาจากอะไรคะ alpha cell โอเคไหมนะคะวิธีการควบคุมของมันก็คือออกฤทธิ์ต่อสามคนค่ะ คือกล้ามเนื้อ เซลล์ไขมัน แล้วก็ตับ โอเคไหมแต่กลูคากอนจะไม่ส่งผลต่อกล้ามเนื้อนะครับไม่มี muscle กลูคากอนไม่ส่งผลต่อ muscle นะกลูคากอนไม่มีผลต่อกล้ามเนื้อ อินซูลินจะมีสามอย่างคือกล้ามเนื้อ ตับ แล้วก็เซลล์ไขมัน นะแต่กลูคากอนไม่มี มีแค่ตับกับเซลล์ไขมันเฉยๆ นะคะหลักการง่ายๆค่ะ น้องดู ถ้าน้ำตาลในเลือดเกิน นะปัจจุบันเราตัดที่ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นไปเป็นเบาหวาน โอเคปะเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพราะน้ำตาลเลือดเพิ่มขึ้น beta cell ทำงานค่ะ หลั่งอินซูลิน อินซูลินจะดึงกลูโคสในเลือด ไปไว้ที่ตับเป็นไกลโคเจน ดึงกลูโคสเข้าเซลล์ไขมันกลายเป็น อะไรคะ เป็นเนื้อเยื่อไขมัน ดึงกลูโคสเข้าเซลล์กล้ามเนื้อ นะกลายเป็นไกลโคเจน ลดการสลายไขมัน ลดการสลายโปรตีน สะสม น้ำตาลไว้ในเซลล์สะสม ไขมัน ตับกล้ามเนื้อ สุดท้ายน้ำตาลในเลือดไหมคะ ลด โอเคไหมกลับสู่สมดุลเดิม นะคะตรงข้ามค่ะกลูคากอน น้ำตาลในเลือดต่ำอัลฟาเซลล์ทำงานปล่อยกลูคากอน กลูคากอนจะทำหน้าที่หลักไปที่ไขมันค่ะ ให้สลายตัว เพื่อปล่อย fatty acid ออกมา จะได้ลดการใช้กลูโคสลงเรียกว่า glucose sparing แล้วก็สั่งให้ตับสลายไกลโคเจน คือ glycogenolysis ออกมาเป็นกลูโคส แต่ไม่สั่งกล้ามเนื้อ เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะ ต่อให้มันสลายไกลโคเจนที่สะสมอยู่ มันก็ได้แค่อะไรกลูโคส six phosphate ถูกไหมซึ่งไม่สามารถปล่อยลงสู่กระแสเลือดได้ คือ muscle เนี่ยน้องให้น้องจำได้นะคะ muscle เนี่ยจะไม่ถูกกระตุ้นด้วยกลูคากอนเพราะเหตุผลคือ muscle ปล่อยกลูโคสไม่ได้จำได้ไหมเวลา muscle สลายตัวถูกไหมสลายไกลโคเจนมันจะกลายเป็นกลูโคส six phosphate ซึ่งออกจากเซลล์กล้ามเนื้อไม่ได้โอเคไหมน้ำตาลในเลือดจะไม่เพิ่มขึ้น นะเพราะฉะนั้นน้ำตาลเลือดจะเพิ่มขึ้นมาจากตับกับเซลล์ไขมันเป็นหลัก ตับนี่แหละเป็นตัวผลิตกลูโคสเป็นหลักเซลล์ไขมันให้ผลิตกรดไขมันอิสระเพื่อลดการใช้กลูโคสลง น้ำตาลในเลือดก็จะเป็นไงเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันค่ะทางอ้อมค่ะ กลูคากอนจะมีพี่น้องอีกสี่คนช่วยเพิ่มน้ำตาลในเลือดก็คือเนี่ย growth hormone glucocorticoid ไทรอยด์แล้วก็ catecholamine สี่คนนี้จะช่วย boost ให้น้ำตาลเลือดเพิ่มขึ้นตามกลูคากอน เพราะฉะนั้นขาดกลูคากอนให้ตายไหม เอาจริงตายไหม ไม่ตายหรอกเพราะเดี๋ยวก็มีสี่ตัวเนี้ย เข้าใจปะคอยช่วยอยู่ แต่ถ้าขาดอินซูลิน ไม่มีใครช่วยถูกปะ มันทำได้คนเดียวโอเคไหมมันก็จะอาจจะเสียชีวิตได้จากภาวะเนี่ย ketoacidosis หรือ hyperglycemia นะคะ เคลียร์